มาดูรถขุด Backhoe นะครับ คันนี้ขายเป็นซากนะครับไม่มีอุปกรณ์ มาบางอย่างนะฮะอุปกรณ์มาไม่ครบ นะครับมาจากนอกเลยนะครับ แต่ว่ามีมอเตอร์ตัวเดินมา ทั้งสองข้างนะครับ มี track มาหนึ่งข้างนะมอเตอร์สวิงมีครบ นะครับ ตัวนี้ track ช่วงล่าง เลื่อนเข้าออกได้นะครับ เลื่อนเข้าออก แคบสุดก็ประมาณ1 เมตร นะ กว้างสุดก็ประมาณ1.20 เมตรอยู่ประมาณนี้นะครับมีมอเตอร์ตัวเดินมาสองข้างเลยนะครับ มอเตอร์สวิงอยู่นี่ นะ มีมอเตอร์สวิงมาครบเลยนะมีเครื่องมาพร้อมมีปั๊มมานะครับรีวิวให้ลูกค้าดูเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับ เราขายตามสภาพนะครับ นี่นะเครื่องยนต์ดีเซล2สูบ นะ เครื่องน่าจะสูบติดมานี่เปิด ท่อกรองอากาศมาไปปรับปรุงเอานะครับ ถังไฮดรอลิกมีนะตัวโยก control นี่นะตัวโยก control มีมา ซ้ายขวา หายไปหนึ่งข้างนะครับข้างนี้ อันนี้ตัว control ใบมีดนะครับ ว่าชุด ตรงนี้มีครบนะครับ นี่นะ เดี๋ยวเราวัดดู ความกว้างของ track ดู นะ นี่นะครับ ก็ประมาณ นะ กว้างตอนนี้นะแคบสุดก็ประมาณ1 เมตรนะครับถ้าขยับเข้ามานะ ขยับออกเลื่อนออกได้ก็ประมาณ1.20 เมตรความกว้างนะครับ มีถังน้ำมันมีแบตเตอรี่ ก็ใช้ไม่ได้แล้ว ครับ รีวิวให้ดูพยายามรีวิวให้ดูนะครับ ความยาวของแท็กนี่ก็ประมาณ1.90 เมตร ใบมีดกว้าง1 เมตรนะครับใบมีด พยายามรีวิวให้ดู ครบๆนะครับ เพื่อประกอบการตัดสินใจ ใบมีดกว้าง1 เมตร ใบมีดกว้าง1 เมตรนะครับ ไม่มีหม้อน้ำมาเครื่องน่าจะสูบติดนะครับ ขายไปตามสภาพเลยครับท่านใดที่เอาไปดัดแปลงตอกเสาเข็มสปันอะไรเงี้ยได้ นะหรือจะไปบิ้วเพิ่มเติมก็น่าจะได้นะครับไม่มีไดสตาร์ทมาด้วยนี่ นะ ไม่มีไดชาร์จ ก็ลูกค้าท่านใดที่ดูแล้ว ก็พิจารณาดูนะครับล้อนำมีนะแท็กยางมีหนึ่งข้างยังสวยๆอยู่ นะเราขายพยายามขายตามสภาพ ให้ลูกค้าได้เลือก หลากหลายนะครับตัวที่ใช้งานได้ก็มีนะครับเครื่องจักรอย่างอื่นก็มีนะครับ ลองโทรไปสอบถามกันได้ครับที่ Tractor Backhoe 0816221299 นะครับ นอกจากนี้ยังมีเครื่องจักรอย่างอื่นอีกหลากหลายนะครับ บนเนื้อที่10 กว่าไร่เรายินดีขายเหมานะครับ ขายเหมาก็ได้ท่านใดสนใจก็ ลองโทรเข้าไปสอบถามกันได้ครับ นะ Tractor Backhoe สาขาปากท่อราชบุรี นะครับ นะ มีเครื่องจักร เนื้อที่10 กว่าไร่ก็ ซื้อเหมาก็ยินดีนะครับ โอเคนะครับ